ก็ต้องบอกว่านี่เลยนะฮะ ตัดผมสั้นแทบจำไม่ได้เลยสำหรับเฌอเอม ชญาธนุสครับ อดีตผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็ตั้งใจจะตัดผมสั้นมานานแล้ว ก็เลยตัดสินใจตัดดู แล้วก็ยอมรับว่าชีวิตเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนเรื่องงานตอนนี้ก็ยังคงทำงานเบื้องหลังอยู่ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็จะมีผลงานหลาย ๆ อย่างออกมาให้ชมกันอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของงานนางงามเนี่ยก็บอกว่าพอแล้วหันหลังให้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะลงประกวดอีกครับ
เอ็มว่ามัน complete ไปแล้วในตัวมันเองอะค่ะ
อา
คือหลายคนจะมองว่าแบบเอ่อจุดมุ่งหวังของการประกวดมันอาจจะเป็นการได้มงกุฎหรือว่าอะไรเงี้ย แต่พอเรามองว่ามันเป็นการเหมือนเข้าไปลองทำอะไรใหม่ๆอะแล้วเราก็ได้รับผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ
อืม
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปเวทีที่สองที่สามอะไรเงี้ยค่ะก็เป็น chapter หนึ่งของชีวิต
อืม อืมแสดงอืม อืม แสดงว่าตอนนี้ก็คือยุด หยุดแล้วกับนางงาม สายนางงาม
ใช่ค่ะ คือก็ยังมีคนถามอยู่ว่าจะไปอีกไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
confirm ตรงนี้ว่าไม่ไปค่ะ
หั่นสั้นแล้วตอนนี้เปลี่ยนลุกไปเลยครับ
ใช่ทุกคนถามเยอะมากเลยอะเรื่องผม
อา
คือเอ็มผมบางอะค่ะแล้วตอนที่มันยาวๆแล้วบางๆมันดูแลยากมากเลยค่ะ
อา
อืม
เอ็มก็เลยว่าตัดดีกว่า
อืม
จะได้แบบงอกใหม่หนาๆพร้อมกันจริงๆจะตัดสั้นกว่านี้อีกนะแต่เขาเบรกไว้
อืมอืม เออ
จริงๆก็อยากจะสั้นไปนานๆนะคะแต่ต้องยอมรับว่าพอสั้นแล้วมันปิดตาก็รำคาญ
อืม
อา
เหมือนกันมันแบบว่าจะมัดก็ไม่ได้จะทัดก็ไม่อยู่อะไรอย่าง
อืม อืม
อืมอันนี้
เงี้ยค่ะ
อืมๆ
สั้นสุดในชีวิตไหม นอกจากทรงผมนักเรียนแล้ว
เออไม่ค่ะตอนเป็นนักเรียนตอนเป็นนักเรียนสั้นกว่านี้ค่ะ
อืม
สั้นกว่านี้
เลย happy มากค่ะเอ่ออาจขาดความมั่นใจนิดหน่อยตรงที่มันไม่ออกจากหน้าสักที
อืม เออ ๆ เออ อืม
ค่ะ
การใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมครับ หลังจากผมสั้นอะไรเงี้ย
โอ้ง่ายขึ้นมากค่ะง่ายง่ายเหมือนไม่เคยยากมาก่อน
อืมๆ อืม <chuckles> มันดูแลง่าย มันแบบไม่ต้องอะไรเยอะก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันก็แบบก็ขยำขยำนิดหน่อยใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปได้เลย
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ